คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใครบางคนคิดถึงความใจดี ความอ่อนโยนของคุณนะคะ อาจจะไม่มีใครใจดีกับเขา เหมือนคุณด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ คิดถึงเสียงเพลงที่เคยส่งให้กัน คุณอาจจะเคยเล่นดนตรี หรือร้องเพลง หรือไม่ได้เล่นหรือร้องแต่ว่าส่งให้เขาฟังนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบดีต่อใจเขา แอบมีความคิดที่อยากจะส่งเพลงให้คุณนะ หรือแม้กระทั่ง ถ้าเคยมีเพลงที่เคยมีประสบการณ์ร่วมกัน เคยฟังด้วยกันน่ะ อาจจะได้ยินเพลงนั้นแล้วคิดถึงคุณ คิดถึงความใจดีของคุณ I can't stand with these tough feelings anymore. ฉัน ทนกับ การที่ต้องแบกรับ ความรู้สึกต่างๆ เนี่ยไม่ไหวแล้ว ทนทำไมอะ <laughs> รู้สึกยังไงก็พูดออกมาดิ ตอนนี้เขาอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าคุณน่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม นะคะเขาอยากรู้เรื่องราวชีวิตของคุณ อีกในหนึ่งก็คือ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณมาสอนอะไรให้เขาตั้งหลายอย่างแน่ เขาอาจจะเป็นคนไม่เชื่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่คุณอาจจะมาสอนว่า เออ จริงๆอะ ความรักความสัมพันธ์น่ะ หรือคนใจดีๆอะมันยังมีอยู่นะ ไม่ใช่แบบอย่างที่เธอเคยเจอมาเขาอาจจะเจอการปฏิบัติในด้านไม่น่ารักมาตลอด แล้วก็คิดว่าคงไม่มีแล้วแหละ แต่คุณมาสอนให้เขารู้ว่า จริง ๆ มันก็ยังมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี นะคะ Intoxicating เนี่ย Your love is intoxicating and magical. It takes me to another place. ความรักที่คุณ มีให้กับเขาอ่ะมันเหมือนแบบ อะไรที่ดีต่อใจ เป็นอะไรที่ไม่ toxic เป็นเหมือนยาวิเศษ เป็นอะไรที่เหมือนแบบ ปาฏิหาริย์หรือเวทมนต์ทำให้เขารู้สึกแบบ เหมือนไปอยู่ในที่ดีๆอะค่ะ มันมีการเดินทางยังอยากจะเดินทางในความสัมพันธ์กับคุณหรือ ถ้าไกลอยากจะเดินทางมาหามาพบมาเจอหรืออยากชวนคุณไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ แต่คุณยังอยากจะเดินทางไปกับเขาไหมนะคะ อันนี้เป็นได้หมดนะ มีประเด็นไม่มีประเด็นก็แล้วแต่ไป adapt กับเรื่องของตัวเองเนาะไม่ใช่เรื่องของทุกคนนะคะ I feel so lost without you อ่ะบางคนถ้าเสียกันไปแล้ว ห่างกันไปแล้วเขารู้สึกว่าสับสนเป๋ๆไม่รู้จะไปที่ทางไหนดี หรือ ไม่ได้ห่างเหินกันไปไหน ยังไม่ได้แบบความสัมพันธ์ยังไม่ได้เสียหายก็แบบว่า แค่คิดว่าไม่มีคุณอ่ะเขาก็รู้สึกเหมือนแบบใจมันแกว่งๆแล้วนะมันไปไม่ถูกอ่ะนะคะ คุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่ยอมรับตัวเขาได้ในแบบที่เขาเป็น ซึ่งก็ไม่ใช่ใครทุกคนจะรับเขาในความเป็นเขาได้นะคะหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะมีนิสัยบางด้านที่ไม่น่ารักของเขาค่ะนะคะ อีกในหนึ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปแล้วไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรก็ตามแต่เขาก็พร้อมที่จะรับมัน นะคะอ๋อ แต่ก็มีคำถามในใจว่าคุณยังอยากจะรับเขาไปในชีวิตไหมนะคะ I know your secret เขาบอกเขารู้ความลับคุณความลับอะไรหรอ หรือไม่งั้นเนี่ยหนึ่งไม่ใช่ความลับอะไรหรอก คุณไปไหนมาไหนทำอะไรเขารู้เขาเห็นทุกเรื่อง ปิดเขาไม่ได้หรอกซ่อนเป็นความลับไว้ไม่ได้หรอก หรือถ้าห่างกันไปแล้ว ถ้าคุณทำเหมือนแบบไม่สนใจไม่แยแสไม่หึงไม่อือ ฉันรู้ในใจเธอความลับในใจเธอยังมีฉันอยู่อันนี้คิดเข้าข้างตัวเองนะ